เลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ใครนะคะโรงเรียนบ้านหนองเตียงนะคะเข้ามาแล้วนะคะเป็นนักกีฬาด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ถือธงมาพิธีเปิดของเราในวันนี้ค่ะ
ตามมาด้วยขบวน ของ
เปิดมาด้วยอุดรเสมานี้ทำสีอื่นๆน่าจะเครียดอยู่นะคะ มาได้เต็มฟอร์มเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นคุณครูนะคะ จากเครือข่ายของอากงนะคะดรัมเมเยอร์ของ อุดรเสมาสีฟ้านั่นเองค่ะ มาลุ้นเลยนะคะว่าเราจะรับได้ไหมนะคะซ้อมมาดีจริงๆนะคะสำหรับทุกท่านเลยนะคะ
ครับสำหรับสีฟ้านะครับ
ต่อหน้าท่านธงชาติไทยนะคะ คนถือธงนี้นะคุณนะสวยมากเลยนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ และชื่อทีมค่ะอุดรเสมา คนที่ถือธงนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่ากระบากนะคะท่านก็ถือธงสีฟ้านำขบวนผีเสื้อนะคะ มาในธีมขบวนผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ เป็นนักกีฬาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผีเสื้อที่สวยงามด้วยนะคะ และตามมาด้วยนะคะ ขบวนของนักกีฬาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ จากเครือข่ายบ้านแก้งเครือข่ายปีของฉลองราชเครือข่ายบุรพาและเครือข่ายปางสีดาค่ะ ขอเสียงนักกีฬาด้วยนะคะ
ตามมาด้วยนะครับสีแดงนะครับบูพาเสมา เขตมัธยมศึกษาสระแก้วนะครับศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้วนะครับการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้วนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้จังหวัดสระแก้วนะครับวิทยาลัยชุมชนสระแก้วนะครับและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้วนะครับ
ดรัมเมเยอร์ของเราก็ไม่ธรรมดานะคะ เป็นถึงศึกษานิเทศเลยนะคะ โอ้สวยๆและทีมของเรานะคะน่าจะเป็นแฟนซีนะคะ
หมายถึงศึกษานิเทศนะครับ แฟนซีครับแฟนซี
แฟนซีนะคะ ไม่เน้นสอนเน้นสนุกสนานนะคะ ตอนนี้สีแดงของเรา
ตัวแรกนี่สนับสนุนนะครับบุคลากรจากศึกษาธิการจังหวัดสระแก้วนะครับ
โอ้โหพอได้ค่ะน่าคุ้นๆมากเลยนะคะ
ขอเสียงนักกีฬาสีแดง
คุณน้อยแต่เราสู้ไหมคะสู้เนาะตามมานะคะเพื่อแก้วโรงเรียนท่าเกษมพิทยา แต่ว่าเป็นคุณครูมัธยมนะคะ วันนี้ก็มาร่วมทำการแข่งขันนะคะ แล้วก็ ร่วมริ้วขบวนด้วย ค่ะประชากรก็เดินผ่านบริเวณพิธีแล้วนะคะ ตามด้วยชื่อนะคะ ทีมของเราคือประทินเสมานะคะ ตามด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะคะ และธงสีเหลืองนะคะวันนี้สีเหลืองบ้านแก้งวิทยาโรงเรียนท่าเกษมนะคะ โรงเรียนศิริราชอนุสรณ์และโรงเรียนสระแก้วค่ะ และปิดท้ายขบวนนะคะด้วยนักกีฬานะคะ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สงสัยต้องขอเสียงจากตัวสีเหลืองเองเลยนะคะนักกีฬาที่เดินมาขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับสีเหลืองด้วยค่ะ
สุดท้ายขบวนเครือข่ายสระแก้วเครือข่ายสระขวัญโรงเรียนเทศบาล1โรงเรียนเทศบาล
เป็นการรวมตัวกันของคุณครูนะคะ ในเครือข่ายที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ตามมาด้วยป้ายชื่อทักษิณเสมานะคะ และธงสีเขียวนะคะ มีกองเชียร์เยอะเหลือเกินนะคะ เป็นครูหนุ่มที่หล่อที่สุดในโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว เสียงเชียร์ดังมาก
เชียร์ลีดเดอร์ก็ไม่ไว้หน้าสีอื่นเลยนะครับ
ไม่น้อยหน้าจริงๆค่ะ ชุดมาเต็มมีถึง3ชุดเลยทีเดียวนะคะ และคนที่นำมานำขบวนสีเขียวในท่านผอ.นะคะ
พอเชิดชายด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับเครือข่ายนี้สีเขียวนะครับ
ค่ะ และปิดท้ายด้วยนักกีฬานะคะคณะครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะเป็นเลยค่ะ
ขอเสียงสีเขียวครับ
ซึ่งในระหว่างนี้นะคะท่านหัวทีมแต่ละขบวนนะคะก็จะเดินเข้าสู่บริเวณสนามกีฬานะคะโดยเรียงตามสีที่เดินเข้ามาในบริเวณตอนนี้ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งนะคะในการเดินเข้าสู่สนาม ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่
ทีมเลยนะครับ
นักกีฬาทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมการที่เราได้ยินการบรรเลงอยู่ในขณะนี้นะคะได้รับ ว่าไม่ยอมกันเลยทีเดียวค่ะ
การกลุ่ม ICT สปป.สระแก้วเขต1ครับ
ค่ะและดิฉันนางอาภารัตน์อินโฮนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกิโล3ค่ะ
ทั้งหมดตรงเคารพประธาน เป็นการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับนักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ผู้บริหารการศึกษาในจังหวัดสระแก้ว ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายสนั่นมณีสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ประธานชมรมผู้บริหารอำเภอเมืองสระแก้ว ประธานศูนย์อำเภอเมืองสระแก้ว ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาครูอำเภอเมืองสระแก้ว เสมาเมืองสระแก้วเกม 67 ขอขอบคุณท่านอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาครูอำเภอเมืองสระแก้ว เสมาเมืองสระแก้วเกม 67 เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราชในวันนี้ ชมรมผู้สระแก้ว โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ตอนการศึกษาในอำเภอเมืองสระแก้ว สามารถนำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รู้แพ้รู้ชนะที่มีต่อบุรพาและเครือแก้วเกตหนึ่งสพมสระแก้ว ศึกษาธิการจังหวัดสระแก้วกศน3ทีมสีเหลืองประจิมเสมา โรงเรียนสระแก้ว โรงเรียนท่าเกษมพิทยา โรงเรียนบ้านแก้งวิทยา และเครือข่ายดอกลำดวน เครือข่ายสระแก้ว
ราอัญโยธาท่านศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว ท่านอุทัย คำศรีธานะผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่ผลอนุรักษ์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้ว ท่านอาภูของอำเภอเมืองสระแก้ว เสมาสระแก้วเกม 67 ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะและในลำดับถัด
ณบัดนี้ครับ 3 2 1ขอเสียงปรบมือนะครับ
ท่านขยับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะให้เกิดความใกล้ชิดนะคะค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะวันนี้ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะมีหัวหน้า ค่ะขอขอบพระคุณท่านฐานีเทียนทองเป็นอย่างสูงค่ะ ธงกีฬาและธงสี และขอเชิญตัวแทนผู้ถือธงแต่ละสี
ด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีสำเร็จระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประจันตราชบำรุงอำเภอประจันตคามจังหวัด
ด้วยนะคะ ตอนนี้ไฟคบเพลิงของเราได้ถูกจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็ค่ะท่านประธานในพิธีหาดสะขวัญโรงเรียนเทศบาล1โรงเรียนเทศบาล2และโรงเรียนดาราสมุทรค่ะ วันนี้เรียกว่าเดี๋ยวรอดูเชียร์ลีดเดอร์นะคะเชียร์ลีดเดอร์มีถึง
แล้วนะครับก็ยังมีการ
เชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมคะ
ของเชียร์ลีดเดอร์ในแต่ละสีด้วยนะครับซึ่งปีนี้นะครับทีมชมรมผู้บริหารอำเภอเมืองจัดเต็มครับมีถ้วยให้ทั้งเชียร์ลีดเดอร์และ
โอ้
ก็ขบวนพาเหรดด้วยนะครับแยกกันเลยนะครับ
เรียกว่าไม่ธรรมดานะคะเอาจริงเอาจังมากเลยนะคะก็เชียร์ลีดเดอร์ก็เอาจริงเหมือนกันนะคะ3ชุดเลยสำหรับสีเขียว
น้อยแต่100%
จูบค่ะเราไม่
จัดเต็มเลยทีเดียวครับสำหรับสีเหลือง
ค่ะ เราไม่แพ้ด้วยปริมาณนะคะเรียกว่าเอาคุณภาพเลยนะคะ การของโอ้เชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะคะจัดเต็มจริง
ตามมาด้วยสีแดงนะครับประกอบด้วยสวมสระแก้วเขต1สวมสระแก้วศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้ววิทยาลัยชุมชนสระแก้ว
ในกลุ่มส่งเสริมนะคะสำนัก ไม่อยากจะพวงคณาโชว์นะคะ ชิวๆสบายๆก่อนนะคะสำหรับเชียร์ลีดเดอร์ของเราและทีม
ตามมาด้วยเดินมาร่วม
Green Ranger คนนี้หน้าตาเป็นยังไงเนาะเราก็อยากจะพบเห็นตัวจริงเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีหน้ากากเป็น
และปิดขบวนด้วยนะครับสีฟ้า ครับ อุดรเสมาประกอบด้วยเครือข่ายบ้านแจ้งนะครับเครือข่ายปีโค้งฉลองราชเครือข่ายบุรพาและเครือข่ายปาง
สวัสดีของไทยนะคะนักรบนะคะวันนี้ทุกท่านก็เต็มที่นะคะแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจและตามมาด้วยทีมของดรัมเมเยอร์ค่ะทั้ง4ค่ะ ผ่านค่ะทุกคนรับค่ะได้นะคะดีมากๆเลยนะคะสำหรับ ริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตามจากนั้นจะเป็นริ้วขบวนของผีเสื้อปางสีดานะคะคณะครูโรงเรียนบ้านช่องพระคมนะคะ เพราะว่าเรามีปีเดียวอยู่ใกล้น้ำตกปางสีดาผีเสื้อเยอะนะคะ
อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับมีผีเสื้อนานาพันธุ์นะครับ
ใช่แล้ว
ก็จะมีเทศกาลของผีเสื้อเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะคอยติดตามนะคะในเทศกาลนี้นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากขอให้นักกีฬาแลซ้ายด้วยนะคะเพื่อเป็นการเคารพนะคะท่านประธานในพิธีนะคะ เป็นขบวนที่สนุกสนานนะคะเรียกว่าจังหวะอะไรมาเราก็สามารถเต้นได้หมดได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการสถานีเองนะคะทีนี้ก็เป็นความอลังการของพิธีเปิดของเรานะคะท่านผอจีแต่ พิธีเปิดของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะจุฑามาศจ่าเมืองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชื่อชุด Teachers Fancy Free Dance ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะมีนักแสดงทั้งสิ้น 56 คนเลยนะคะ ดูแล้วนะคะว่าโรงเรียนความพร้อมมานะคะว่าถ้าการแสดงพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการแสดงเลยนะคะ ให้ทักให้ทายนะคะว่าคนไหนดูจากการถอด
ครูนะครับ เสมาเมืองสระแก้วเกมนะครับประจำปี 2567 ก็
เป็นที่เรียบร้อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้การแข่งขันนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาประเภทฟุตบอลชิงที่3นะครับ ระหว่างสีฟ้ากับสีแดงเพิ่งจบครึ่งแรกไปนะฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราจะให้เชียร์ลีดเดอร์นะครับเชียร์ลีดเดอร์
ของแต่ละสี
นะครับมาทำการแสดงนะครับตรงบริเวณ โรงเรียนกยศจากบุรพาซึ่ง9จะเตะลูกยิงเปล่าขึ้นมาจากทาง ผู้รักษาประตูของทางบุรพาครับปล่อยออกไป